โอ้โหมงจงมากเลยคนเนี้ยโอ้ย อุ้ยโอ้ยเฮีย
ไอ้หนุ่มมึงช่วยนิ่งๆหน่อยได้ไหมกูจะทำงานเนี่ย
โอ้พี่แป๊บนึงผมขอเล่นแป๊บนึงนะ โอ้ย เฮีย
ไอ้เล่นนะมันเล่นได้แต่มึงช่วยอยู่เฉยๆหน่อยได้ไหมกูจะทำงาน
มงคม
อุ้ยแอปใหม่โคตรดีจ้า
สะกิดซะด้วย
เป็นไง อุ้ย
เบาๆบ้างก็ได้นะเพื่อน
บัลเริ่มเลยเนี่ย
โอ้โห
ไง โอ้โห
พี่เล่นแชทอะไรอ่ะ
จัดปี ไงหวานเจี๊ยบ
เร็วแมน
โอ้โหพวกกันกัน
เนี่ยโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหเยอะเข้
โอ้
นี่
ย
โอ้โหคนเดียวกันเลยเฮ้ยคนนี้โอ้ยจัดมาแล้วโอ้ย
โอ้ย
ของดี
โอ
โอ้ย
้ยกูจะได้ทำงานไหมเนี่ยมึงอยู่เฉยๆเข้าใจคือแต่มึงเข้าใจไหมคือมึงต้องรักครอบครัวบ้างเว้ยถ้ามึงมีแฟนมีอะไรเงี้ยมึงเลิกเล่นในพวกนี้ได้แล้ว มึงจะหาแต่สาวอ่ะนี่มึงดูนี่
โอ้โห
นี่นี่อ๋อทำงานยังมีโธ่
โอ้โห แล้วครอบครัวเป็นไงดูนู่น
เลิศเป็นไงล่ะ ที่ผ่านมาแล้วไม่ต้องพูด คือเข้าใจเว้ยแต่ว่าอะอย่างน้อยๆมึงก็ต้องแบบเฮ้ยเข้าวัดทำบุญอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้มันอบายมุข
โอ้โหเป็นไง อย่าไปทำเยอะบุญ
เอาเป็นว่ามึงจะเล่นมึงก็เล่นไปแต่ช่วยเงียบๆกูจะทำงาน
โอเค
นะ
จงมากเลย
ชัด
สะกิดอีกแล้วโอ
อุ้ย
้ย
โอ้โหจง
โอ้ย
มึงก็อยู่เฉยๆ
นี่คนหรือหอยขม
โอ้โห
เห็นแล้วอยากจุ๊บ
จุกมั่งดิ
เฮ้ย แม่งรำคาญไอ้สัตว์กูจะซัก
ต้องโดน
มาเนี่ย
ต้องโดนต้องโดน
โอ้โห
อุ้ยเป็นไง
บือบือเลยบือบือโอ้ยบือ
อย่างละเอียด
บือเลยบือเลยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย มึงอะไปกำกับ
เอา อะไรของมัน
บือบือโอ้โหนี่ตัวนี้ได้เลยเนี่ยตัวนี้ได้
โอ้ย โอ้โหยังแจม นี่เครื่องพันปะเนี่ย
พังแล้วพังแล้ว
โอ้โห
บือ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 
งานละเอียด โดนแล้วช้างโดนแล้ว
ไปแล้วเฮียแตกแน่นอน